หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องก็ไม่เคยไม่รักกัน ทางผู้เขียนได้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน เมดมาร์เก็ต นะคะ รวมถึงยังมีหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เนื่องจากทางผู้เขียนจะมีการอัพคลิปแค่เพียงอาทิตย์ละสามครั้ง คือทุกวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ หากใครไม่อยากรอ ก็สามารถไปซื้อได้ตามเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ สิ่งที่อยากจะขอ โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทที่ ยี่สิบสอง กระชับรัก ชวกรพ่นลมหายใจขณะที่นั่งอยู่บนรถ อีกแค่ไม่เกินห้านาทีก็จะถึงคอนโด แต่ทำไมช่วงเวลาถึงยาวนานนัก เขากัดฟันกรอดอดทนแทบตาย แต่คนด้านข้างยังลูบๆคลำๆอยู่ตรงหน้าท้องของเขา เป็นอะไรคะ วราพักถามเสียงใส แม้จะรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร แต่วันนี้ก็อยากแกล้งสามีที่ยังไม่ได้แต่งงานคนนี้
คืนนี้ไม่ได้นอนแน่
เสียงเครียดพยายามตั้งสมาธิเพื่อขับรถให้ไปถึงคอนโดโดยเร็ว ทั้งที่ใจอยากจอดมันข้างทาง แล้วก็เอามันในรถนี่แหละ เวรบ่ายนะคะ
นอนตีห้าเข้างานสิบเอ็ดโมง นอนครบแน่นอน
เมื่อฟังคนอื่นพูด เธอก็เอามือออกจากเป้าตุงๆที่ลูบๆคลำๆมาตลอดทางทันที แต่ทว่าคนที่บ่นเมื่อครู่กลับชักกลับไปที่เดิม พร้อมล้วงลึกเข้าไปในกางเกงสแล็ก ยามเมื่อมือนุ่มสัมผัสกับเนื้อเอ็นดวงตาเล็กลุกวาวขึ้น ใหญ่จัง
ของมันดีนี่ครับ <laughs>
เจ้าของความยิ่งใหญ่อลังการกล่าวอย่างภาคภูมิใจ แต่ ไม่มีน้ำยา เสียงต่อมาทำเอาคนที่แสนภูมิใจเงียบไปพร้อมกับใบหน้าเคร่งเครียดถัดมา จะว่าไปเขาก็ทำกับเธอหลายครั้งแล้วแต่ทำไมไม่ท้องสักทีที่เควินคืนเดียวแต่เสียวทั้งคืนติดเฉย
พรุ่งนี้จะไปตรวจร่างกาย คุณก็ไม่ต้องไปร้านขนม อยู่สักวันให้ช่างมาทำกุญแจ ติดสัญญาณการขโมยให้เสร็จ
เสียงเครียดกล่าวออกมาเขาปรารถนาจะมีลูกคนที่สองสามสี่แต่ทำไมทำมาตั้งนานยังไม่ติดสักทีจนไอวินมันมีลูกแฝดไปอีกคู่แล้วก็จะแต่งงานเดือนหน้านี้ มันแต่งงานตั้งสองรอบเขายังไม่ได้แต่งสักรอบ ไม่เอาค่ะไม่อยากตรวจ เธออยากกลั่นแกล้งเขา
ทำไมล่ะ
ตอนนี้รถเข้ามาเลี้ยวจอดที่จอดของคอนโดแล้วแต่ทว่าเขามีเรื่องตกลงกับเธอก่อน เอาไว้มีลูกค่อยไปตรวจ เธอเดินลงรถไปก่อนไม่อยากคุยกับเขาลานจอดรถเดี๋ยวอดใจไม่ไหวปล้ำเขาซะก่อน ตอนนี้ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่หิวเธอก็หิวเหมือนกัน ชวกรเป่าปากพ่นลมหายใจอย่างรู้สึกขัดใจที่เมียไม่ยอมให้ความร่วมมือ แต่ตนก็เดินลงรถไปวิ่งให้ทันเมียที่เดินเข้าไปในลิฟต์แล้ว ในลิฟต์เต็มไปด้วยความเงียบนั่นยิ่งทำให้คนข้างๆอึดอัดแต่เมื่อเขาเปิดประตูคอนโดคนที่ตีสีหน้าเครียดเมื่อครู่กลับรุกแรงจนชายหนุ่มเหวอไปชั่วขณะ ความสงบในร่างกายเริ่มจางไปแทนที่ด้วยความกระหายในร่างของเมียรัก เขาถูกเธอกระชากดึงคอเสื้อเข้ามาที่บนโซฟาภายในห้องพัก มองดูเมียเป็นฝ่ายรุกครั้งแรกทำให้ตื่นเต้นจนท่อนเอ็นเนื้อใกล้ระเบิดอยู่รำร่อ เขาเคยเจอฝ่ายหญิงรุกมาก็เยอะสมัยที่ยังเป็นหนุ่มเพลย์บอยแต่ตอนนี้เลิกไปนานแล้วเมื่อได้กลับมามีความรู้สึกนั้นกับคนที่รักยิ่งกว่าสิ่งใด ทำให้เขายิ่งต้องการมากเป็นสองเท่า ดวงตาคมกริบหรี่มองร่างบางที่ผลักเขาให้นอนบนโซฟาตัวยาวแล้วขึ้นมาคร่อมอยู่บนตัก กระโปรงตัวสั้นเสมอเข่าถลกร่นขึ้นมาจนเห็นเรียวขาขาวกับสองมือที่แกะกระดุมด้วยมือสั่นเทาจนเขาต้องจับมือเธอแล้วดึงพรืดเดียวมันก็หลุดออกไปหมดทุกเม็ด และไม่สนว่าเม็ดกระดุมจะหายไปไหนและเสื้อตัวนี้มันจะแพงเท่าไหร่ หากเป็นเธอเขาพร้อมซื้อเสื้อใหม่แล้วก็ทำอย่างนี้อีกทุกๆวัน ใบหน้าสวยผุดยิ้มขึ้นเมื่อเห็นว่าเขาก็เป็นคนใจร้อน แต่เธอก็ควบคุมความตื่นเต้นไว้ไม่ได้เองจนทำให้เขาเสียอารมณ์ต้องช่วยเธอจัดการ สองมือโอบรอบลำคอของคนตัวใหญ่ไว้ขยับใบหน้าเข้าไปใกล้หน้าอันหล่อเหลาของสามี เรียวปากฉกเข้าประกบจูบมอบจุมพิษแสนหวานให้เขา กลิ่นหอมของลูกอมรสมิ้นท์ในปากของเขา ทำให้เธอรู้สึกสดชื่นยามได้สอดเรียวลิ้นสัมผัสกันร่างบางถอนริมฝีปากพร้อมส่งยิ้มยั่วให้เขาไปหนึ่งกรุบ จนคนตัวใหญ่ที่รอคอยเมียปรนเปรอจวนเจียนจะขาดใจ
วรา ผมกำลังจะคลั่งเพราะคุณ
เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมา พร้อมกับยกมือขึ้น ช้อนท้ายทอยรั้งเธอเข้ามาบดขยี้ มอบจูบที่ร้อนแรงให้กับเธอ หญิงสาวรู้สึกหัวใจฟูเต็มอก เมื่อเขากำลังหลงเธอ และต้องการเพียงเธอเท่านั้น ระยะเวลาที่ผ่านมาหลายเดือนตั้งแต่เริ่มเปิดใจ จนวันนี้เธอมั่นใจแล้วว่า เขาคือคนเดียวที่จะฝากชีวิตไว้ ต่อให้มีเรื่องร้ายอะไร เธอก็จะไม่หวั่นไหวอีกแล้ว เพราะรู้ว่าเขารักเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น บทที่ ยี่สิบสาม พร้อมจะแก่ไปด้วยกัน จบเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น สามสิบบวก เพิ่งเริ่มรักก็เปลี่ยนวัยรุ่นฟันน้ำนมอย่างเควินกับปานดาวบ้าง วราภักษ์และชวกรย้ายมาอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ นอกจากจะมีงานที่ต้องเข้าเวรดึกเท่านั้นถึงจะค้างที่คอนโด เพราะย่นระยะเวลาการเดินทาง ส่วนที่ร้านอาโมของภรรยาสาวคนสวยก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง เธอก็จ้างผู้จัดการร้านเข้าไปดูแลแทน และตัวเองคอยเข้ามาตรวจร้านอาทิตย์ละครั้ง และทำขนมอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ เพราะสามีสุดที่รักเป็นห่วงนั่นเอง แต่วันศุกร์นี้เป็นงานกีฬาสีของโรงเรียน ชวกรมาวินและเมริสาก็พร้อมใจกันไปส่งไม้ต่อ ให้หมอคณินและหมออรินดารับช่วงต่อ
พี่จะไปกันหมด เหลือผมไว้คนเดียวไม่ได้ นายเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เก่งและไฟแรงที่สุดในแผนก ที่สำคัญยังไม่ได้มีลูก
ชวกรปลอบใจรุ่นน้อง
พี่วินครับ
ฉันก็ต้องไป เพราะปานดาวก็ต้องมีผู้ปกครอง นั่นไง ต่างคนมีลูกมีเมีย แล้วงานหนักก็ตกมาที่เขา
พวกพี่ใจร้าย อีกคนก็ซุ่มเงียบมีลูก อีกคนก็รักหวานชื่น คอยดูนะ ผมจะหาแฟนแล้วมีลูกบ้าง คราวนี้จะลาถี่ๆ
หมอคณินไม่อยากเละเป็นโจ๊กคนเดียวตัดพ้อออกมาเรียกเสียงหัวเราะให้กับทั้งแผนก ไม่ใช่แค่นายคนเดียวนะ ฉันด้วย ห้ามใครซื้อ เค เอฟ ซี กับโจ๊กมากินเชียว ฉันเอาตายแน่ หมออรินดาที่ต้องควงเวรร่วมกับหมอคณินประกาศกร้าว ทั้งรุ่นน้องหมอคนใหม่คนเก่าต่างสะดุ้งเฮือก ยังจดจำวันที่น้องใหม่หิ้วโจ๊กมากินได้ดีว่าเละเทะขนาดไหน เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันสามคนที่เป็นคนลา เรื่องนี้จะว่าอาถรรพ์ก็ไม่เชิง หากใครกล้าลองดีทีไร เป็นต้องได้เจอทุกครั้งไป
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
สามคุณหมอที่มีครอบครัวโบกมือลาส่งงานให้รุ่นน้องเรียบร้อย ก็ออกไปพร้อมกัน แต่เมื่อถึงรถ ชวกรก็มากระซิบกับทั้งคู่ที่มีแพลนจะแต่งงานกันเดือนหน้า
งานแต่งงานขอซีนิดนึงได้ไหม
คนที่อยากขอเมียแต่งงานแต่ยังไม่สบโอกาสสักทีกล่าว ทั้งทางคุณแม่ก็เร่งเร้าซะจนอยากจับแต่งงานซะพรุ่งนี้เลย
ได้สิ
มาวินตบบ่าเพื่อน เรื่องแค่นี้มีหรือจะทำให้ไม่ได้ ท่ามกลางงานกีฬาสีโรงเรียนอนุบาล มีให้พ่อแม่ลูกแข่งกีฬาด้วยกัน แต่ว่าเมริสากำลังท้องอ่อนๆ จึงไม่อาจจะเข้าร่วมได้ จึงนั่งเป็นกำลังใจให้ ฮะฮะ กินเร็วๆหน่อยฮะ เควินเร่งคนเป็นพ่อที่กำลังยัดกล้วยหอมเข้าปากกับแม่ที่กำลังกินขนม เมื่อพ่อกับแม่กินเสร็จแล้ว เด็กชายตัวป้อมก็วิ่งไปเป่าแป้งหาเหรียญจนใบหน้ามีแต่แป้งขาวโพลน เมื่อได้เหรียญแล้ว เด็กน้อยก็วิ่งถือธงสีแดงเข้าเส้นชัยไป แต่ทีมของปานดาวกับคุณพ่อยังไม่ผ่านด่านกินมาเลย เย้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  <laughs> เด็กน้อยรอพ่อกินจนนั่งกอดอกเบื่อ แต่เมื่อเห็นหนุ่มน้อยในดวงใจของตัวเองวิ่งเข้าเส้นชัยไป เด็กสาวก็วิ่งไปยินดีกับเพื่อนด้วย เควินชนะแล้ว เย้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  มาวินมองตามลูกสาวตาปริบๆ เมื่อโดนถูกทิ้งแล้วก็หันไปมองภรรยาที่อมยิ้มขบขันให้เขา เขาเลิกกินแล้วก็ออกจากการแข่งขันมา เพราะมีผู้ชนะแล้วเป็นที่เรียบร้อย และก็เป็นไอ้เพื่อนตัวแสบที่มีเมียคอยช่วยนั่นเอง เป็นอะไรคะ ทำไมไม่แข่งต่อ เมริสายิ้มให้กำลังใจสามีที่กำลังเคี้ยวกล้วยตุยตุย
หมั่นไส้ มันอยากอวดว่าตัวเองแข็งแรง
มาวินกล่าว
แล้วคุณไม่แข็งแรงตรงไหนหรอ
เมริสากล่าวด้วยรอยยิ้ม เพราะเห็นเข้าไปทักทายสองแฝดทุกคืน จนเดี๋ยวนี้ต้องแยกห้องนอนกับลูกกลัวลูกตื่น
เมียจ๋ารู้ใจผัวที่สุด คืนนี้ต้องให้รางวัลปลอบใจเขานะ
มาวินเข้ามากอดอ้อนเมีย โดยไม่มีทีท่าว่าอับอายต่อผู้ใดเลยสักนิด คิดและหน้าหมั่นไส้นัก เควิน เก่งที่สุดเลย จุ๊บ เด็กหญิงปานดาวเข้าไปเป็นตัวแทนมอบเหรียญรางวัล แม้ว่าตัวเองจะแพ้ แต่ก็ดีใจที่เพื่อนชนะ พร้อมกับส่งจุ๊บที่แก้มแสนหวาน จนคนเป็นพ่อและแม่ทั้งสี่คนตาโตให้กับความรุกหนักอย่างลูกสาว
ไอวิน ลูกมึงนี่สุดยอดเหมือนมึงเลย ยอดกับผี
ตอนนี้หมอหนุ่มที่เริ่มจะห่วงลูกสาวตังหงิดตังหงิด เมื่อก่อนคิดว่าเป็นความรักแบบเด็กๆน่ารัก แต่ดูทรงแล้วลูกสาวของตนจะรุกแรง ยิ่งเห็นใบหน้าหนุ่มน้อยเควิน ยิ้มยุ่มปุ้ยใบหน้าแดง เขินที่สาวเข้ามาจุ๊บแก้มแล้วก็มองหน้าภรรยาอย่างปลงตก
เราต้องเก็บเงินค่าสินสอดให้ปานดาวตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ สงสัยต้องไปสู่ขอลูกเขยเองแล้ว
เมริสากล่าวออกมาเรียกเสียงหัวเราะให้กับทั้งหมด เด็กน้อยไม่รู้ว่าผู้ใหญ่หัวเราะอะไรกัน แต่ก็นั่งกินขนมกับเควินอย่างอร็ดอร่อยไปด้วยกัน โดยมีเควินคอยส่งขนมให้กับเธอพร้อมกับยิ้มแก้มตุย เควิน ไม่กินเหรอ สาวน้อยที่ขนมยังเต็มปากถามกับเพื่อน เห็นปลาเรากินเราก็อิ่มแล้ว ชวกรยิ้มยกนิ้วให้กับลูกชาย พร้อมยักคิ้วให้กับเพื่อน
ลูกไม้ใต้ต้นชัด
ๆเสียงกระซิบเครียดกับสามีภรรยาคู่ตรงข้าม ทำอวราพักอมยิ้มพร้อมกับชวกร
นายไปงานแต่งฉันน่ะเตรียมไปค้างด้วยนะ
มาวินเริ่มต้นเกริ่น
ได้
คุณวราเมย์เตรียมชุดเพื่อนเจ้าสาวไว้ให้ด้วยนะคะ แน่นอนว่าชุดเพื่อนเจ้าสาวที่สวยพร้อมจะเป็นเจ้าสาวคนถัดไป เออจะดีเหรอคะ
นั่นสิเดี๋ยวเพื่อนเจ้าสาวสวยกว่าเจ้าสาวทำไง
คนเห่อเมียเอ่ยขึ้นทำให้มาวินแบะปากมองบนพร้อมกับแก้ต่างให้เมีย
เมียกูสวยกว่า
มาวินว่า
เมียกูสวยกว่า
ชวกรข่มต่อ คุณพ่อกับคุณอาวินพูดไม่เพราะ เด็กชายเควินผู้เรียบร้อยเอ่ยขึ้นหลังได้ยินผู้ใหญ่เถียงกันแล้วนั่นก็ทำให้สองสาวภรรยาคนสวยบิดเอวของสามีจนร้องโอดโอย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
สองหนุ่มประสานเสียงร้องพร้อมกับโดนเมียข่มด้วยตาเขียวจนต้องหงอ
เควินยังรู้ความกว่าเลยนะคะหยุดเลยนะคะทั้งพี่วินพี่กรณ์
เมริสาดุสองหนุ่มเพราะเคยตกลงกันไว้แล้วว่าห้ามพูดจาไม่สุภาพต่อหน้าลูก
ๆพ่อขอโทษครับลูก
แล้วคนเป็นพ่อก็ต้องขอโทษลูกชายบังเกิดเกล้าอย่างเควิน วันงานแต่ง งานแต่งของมาวินและเมริสาถูกจัดขึ้นในโรงแรมและเชิญบรรดาเพื่อนหมอพี่น้องและญาติสนิทที่มาร่วมแสดงความยินดี เด็กหญิงปานดาวในชุดนางฟ้าตัวน้อยกับเด็กชายเควินในชุดสูทสุดหล่อเดินนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวโปรยกลีบดอกไม้อย่างสนุกสนานเรียกรอยยิ้มอย่างเอ็นดูให้กับคนที่มาในงาน
เอาละครับทุกท่านตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วครับขอเชิญสาวโสดหรือไม่โสดก็ได้นะครับมายืนรับดอกไม้จากเจ้าสาวเพื่อรับดอกไม้ต่อในงานต่อไปครับ
เนื่องจากมาวินและเมธิสาให้ทำดอกไม้สองช่อเป็นของเพื่อนฝ่ายชายและเพื่อนฝ่ายหญิงดังนั้นเหล่าหมอในโรงพยาบาลก็รีบมาจับจองหน้าเวทีโดยแบ่งฝั่งหญิงและชายแล้วให้ทั้งคู่โยนพร้อมกัน
เอาละครับผมจะนับแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม
ดอกไม้ที่ลอยในอากาศเพียงชั่วอึดใจแต่ตกลงในมือของสองหนุ่มสาวคือชวกรและวราภักษ์ หญิงสาวตกใจที่ตนเองได้เพราะเควินนั้นดึงให้แม่ไปร่วมแย่งดอกไม้ด้วย ชวกรมองไปที่ฝั่งเพื่อนเจ้าสาวรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าตอนนี้เขาพร้อมลุยเต็มสูบแล้วทั้งปั๊มลูกและแต่งงานไปพร้อมกัน
ยินดีกับคู่แต่งงานคู่ต่อไปด้วยนะครับเอ๊แต่เหมือนว่าคุณหมอชวกรเนี่ยจะมองไปทางผู้ที่รับดอกไม้ฝ่ายหญิงตาเป็นมันเลยนะครับ
พิธีกรเอ่ยแซวแต่ทว่าเขาก็ไม่หลบตาจนคนที่ถูกทั้งงานจับตาอย่างวราต้องหลบหน้าแล้วเลี่ยงขึ้นเวทีไปอย่างเขินอาย แม้ว่าตอนนี้อยู่บ้านจะใกล้ชิดกับเขาแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคนหมู่มากเช่นนี้กลับไปไม่เป็น เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็รู้งานให้ทั้งคู่ยืนข้างกัน แล้วขนาบข้างทั้งสอง
ผมว่าเพื่อนผมเนี่ยคงต้องไปสั่งทำแหวนแล้วนะครับ เอ๊ะ หรือว่าเตรียมไว้แล้วกันนะ
เสียงโห่หิ้วของเหล่าหมอที่เชียร์ให้ชวกรมีคู่ดังกึกก้อง ยินดีด้วยนะคะคุณวรา หวังว่าจะได้ไปงานแต่งคุณเร็วๆนี้นะ เมริสายิ้มให้เจ้าสาวคนถัดไปอย่างแน่นอน คนที่เตรียมแหวนมาพร้อมแล้วนั้น หลังจากอวยพรบนเวที ก็จับจูงภรรยาขึ้นไปบนดาดฟ้า โดยมีวิวไฟตึกต่างๆของกรุงเทพมหานครแบบพาโนรามา ช่างเป็นบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก เดี๋ยวค่ะ คุณพาฉันขึ้นมาทำไมคะ วราพักที่อยู่ในชุดกระโปรงสีขาวยาว กับมงกุฎดอกไม้ที่หัวเธอจับศีรษะไว้แน่น เพราะว่าลมด้านบนแรงมากจนปากสั่น จะพัดมันร่วงลงมา
วรา ผมรู้ว่าคุณเจอเรื่องเจ็บปวดใจมามาก เจอคนไม่ดีมาก็เยอะ แต่สุดท้ายคุณก็ได้กลับมาเจอผมอีกครั้ง ผมเคยจินตนาการว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณ ทานอาหารด้วยกัน นอนกับคุณ ตื่นพร้อมกับคุณ เห็นคุณเป็นคนสุดท้ายก่อนหลับตา และลืมตาเห็นคุณเป็นคนแรก ทั้งที่ไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนด้วยซ้ำ
ตึกตัก ตึกตัก หญิงสาวฟังคนรักพูดด้วยหัวใจที่เต้นเร็วและถี่รัวขึ้นทุกขณะ และกำลังรออย่างใจจดใจจ่อว่าเขาจะพูดอะไร
ผมคิดถึงคุณตั้งแต่วันแรกที่จากกัน ตามหาคุณในที่เดิมๆที่เราเจอกัน หวังสักวันเราจะได้พบกัน ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อ รู้ทั้งรู้ว่าท่ามกลางคนหลายล้านคนในเมืองหลวง เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรก็ตาม แต่ในที่สุดผมก็ได้เจอคุณ ตั้งแต่วันนั้นผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันปล่อยคุณไปอีกเด็ดขาด หากได้พบคุณอีกแค่ครั้งเดียว ผมไม่เคยเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด แต่ก็ขอร้องอ้อนวอนในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้เราพบกัน ผมสาบานว่าจะไม่ปล่อยคุณอีกเด็ดขาด แล้วผมก็จะทำอย่างนั้นไปตลอดชีวิต
ชายหนุ่มล้วงเข้าไปในกางเกง แล้วหยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินออกมา พร้อมกับคุกเข่าลงตรงหน้าของหญิงสาว วราพักยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาเอ่อคลอหน่วย ไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เธอในวันนี้ วันที่เธอไม่ได้เตรียมตัวใดๆมาเลย
แต่งงานกับผมนะครับ
เสียงเครือของชายหนุ่มกล่าวออกมา จนคนฟังนั้นตื้อตันไปหมด ชวกรมองใบหน้าของว่าที่เจ้าสาว ที่น้ำตาพรั่งพรูออกมาพร้อมรอคอยคำตอบ ตกลงค่ะ ฉันพร้อมจะแก่ไปกับคุณแล้ว เธอยิ้มทั้งน้ำตาตอบตกลง แล้วก็ยื่นมือข้างซ้ายไปให้เขาสวมแหวนเพชรรูปหัวใจ และตัวเรือนประดับเพชรเม็ดเล็กๆอีกหลายเม็ดจากเพชรใหญ่ตรงกลาง เขายกมือที่สวมแหวนขึ้นมาจูบ และลุกขึ้นมาสวมกอดเธอไว้ วันนี้ที่เขารอคอยมาถึงสักที วันที่เขาจะขอเธอแต่งงานอย่างเป็นทางการ แม้ว่าควรจะเป็นเมื่อหกปีก่อนที่เขาควรจะทำเช่นนี้ หากเธอไม่หนีเขาไปหลังจากคืนนั้น ผมรักคุณนะครับ ฉันก็รักคุณค่ะ ทั้งคู่บอกรักกัน พร้อมกับมอบจุมพิษแสนหวานให้กันทั้งคู่ แล้วเสียงปรบมือพร้อมกับเสียงแสดงความยินดีก็ดังขึ้น เพราะทุกคนในงานรู้อยู่แล้วว่า วันนี้หมอชวกรจะขอคุณวราพักแต่งงาน ส่วนสองแสบน้อยก็วิ่งโปรยดอกไม้รอบๆทั้งคู่ ทำให้ทั้งสองคนรวบขึ้นมาอุ้ม แล้วก็ฟัดอย่างมันเขี้ยว โอ้ยพ่อฮะ <laughs> ผมจักกะจี้อ่ะ แม่วราค่ะฟันดาวยอมแล้วค่ะ <laughs> พอแล้วค่ะ <laughs> สองเด็กน้อยหัวเราะคิกคักดิ้นไปมาเมื่อโดนสองผู้ใหญ่แกล้ง วราพักยิ้มให้กามเทพตัวน้อยที่ทำให้เธอได้พบรักกับเขาอีกครั้ง ในครั้งแรกอาจจะเป็นเพียงความผิดพลาด แต่ครั้งนี้กลับมาพบกันล้วนแต่เกิดจากความรัก